อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ ซ่อม SOROTEC ห้า เค นะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ รุ่นจอทัชสกรีนนะครับ อาการที่มาก็คือตัวนี้นะครับ บอร์ดชาร์จรวนนะครับ บอร์ด เอ็ม พี พี ที มีปัญหานะครับ อ่า ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วกำลังเอ่อ test จ่าย load อยู่นะครับ เรามาดูอาการกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเปิดเครื่องนะครับ แรงดัน ดี ซี ตรงเนี้ยนะครับ ดี ซี input ตรงแบตมันจะรวนนะครับ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงไปจนถึงเกือบ เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ ทั้งที่ป้อนเข้าแค่ เอ่อ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เมื่อวิ่งขึ้นไป หกสิบ เอ่อ ราวๆ หกสิบ กว่าโวลต์ไปปลายๆเกือบจะถึง เจ็ดสิบ โวลต์ เครื่องจะติด alarm นะครับ มันจะฟ้องว่าแบต high นะครับ หรือว่าแบตสูงเกินไปนะ ทั้งที่จริงป้อนเข้าแค่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตอนนี้นะครับผมป้อนเข้าก็แรงดันถูกต้องนะ ก็ ห้า ห้าสิบ กว่าโวลต์นะครับ ห้าสิบสี่ โวลต์นะครับ เพราะว่ามันชาร์จไปด้วยเนาะ อ่า ตอนนี้เพราะว่ามีไฟจากแผงเข้ามานะครับ มันชาร์จขึ้น ที่จริงผมป้อนเข้าแค่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ แรงดันตั้งชาร์จไว้น่าจะค่าเดิมที่เขาตั้งไว้น่าจะ ห้าสิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ test load อยู่ราวๆ เอ่อ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ผมจ่ายด้วย supply ก็เลยยัง test เอ่อ หนักมากไม่ได้นะ แต่ก่อนหน้านี้ test ไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน วัตต์ หรือว่า เก้าร้อย วัตต์นะครับ ลากยาวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า อาการที่เสียก็อย่างที่บอกนะครับ โวลต์มันรวนแล้วทำให้ระบบทุกอย่างนะครับ มันรวนไปหมดเลยนะครับ มีปัญหาที่บอร์ด เอ็ม พี พี ที นะครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วมันจะมีเสียงความถี่สูงอยู่ด้านใน มันจะมีเสียงแต๊ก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 หรือว่าเสียงจีจีนะครับ ทำให้มันรบกวนความ เอ่อ มันรบกวนอุปกรณ์อย่างอื่น ทำให้บอร์ด control ชุด control รวนไปหมดเลยนะครับ อาการนี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ แก้ยากมากๆเลยนะครับ แต่ก็นะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นที่ เอ็ม พี พี ที นะครับ เวลาใช้งานอย่างที่บอกมันจะมีเสียงความถี่สูงออกมานะครับ ถ้าฝืนใช้นะครับ เอ่อ ตอนที่ว่ามันมีอาการมันยังมี output ออกอยู่นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ยังออกปกติ sine wave ก็ เอ่อ ยังปกติอยู่ แต่นะครับ มันจะมีคลื่นแทรกซ้อนออกมาด้วยนะครับ เป็นคลื่นรบกวนนะครับ ทำให้ถ้ายังฝืนใช้เนี่ยนะครับ มีสิทธิ์นะครับ ระเบิดได้นะครับ ไอ จี บี ที มีสิทธิ์ร่วงนะครับ ก็เลยอ่ะทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ test load อยู่อย่างที่บอกเนาะ อาการนี้นะครับน่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็แก้ยากมากๆเลยนะครับ สรุปก็เป็นที่ชุด เอ็ม พี พี ที นะครับ ชุดหม้อแปลงจ่ายไฟมีปัญหาอยู่นะครับ ทำให้ opto เสีย ไอ จี บี ที เสียไปด้วยนะครับ ฝั่งบอร์ด เอ่อ เอ็ม พี พี ที นะ ก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็คงไม่มีอะไรเนาะ ก็ขอสั้นๆแค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ หลายคนสงสัยว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้นะครับเป็น Inverter เก่านะครับ บอร์ดชุด Inverter มันเสียแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ภาค ดี ซี to ดี ซี ก็ดึงไฟจาก ดี ซี to ดี ซี ตัวนี้มาใช้งานนะครับ เครื่องร้อนแล้วนะครับ น่าน่าจะร้อน อ่าเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ตัดนะครับ อ่า ตัวนี้ตัด เพราะว่าอ่าลากลากมานานนะครับ มันร้อน เนาะ ก็ลากแค่ห้าร้อยวัตต์เอง ผม limit กระแสไว้ต่ำด้วยนะครับ limit แรงดันไว้ต่ำทำให้มัน boost ทำงานหนักเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ